จากงานวิจัยบอกว่าการจดด้วยลายมือเนี่ยทำให้เราจำได้นานมากกว่าการพิมพ์
We Can Do It podcast.
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย และถ้าเกิดเนื้อหาโดนใจ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆให้เขามาฟังคลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน น้องจะได้ไม่พลาด Edutainment ดีๆ ของช่องพี่นะครับ ฝากด้วยนะ จากที่พี่เกริ่นไปในข้างต้นเนาะว่าการจดด้วยลายมือเนี่ยมันจะทำให้เราจำได้นานมากกว่าการพิมพ์ใช่ไหมครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการในการบันทึกข้อความหรือว่าความรู้ของเราเนี่ยได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการจดด้วยลายมือเองก็ตาม หรือว่าการพิมพ์เองก็ตาม ซึ่งหลายๆคนอาจจะถนัดการพิมพ์ใช่ไหม แต่ว่าครับการจดด้วยลายมือนะครับหรือว่าการเขียนของเราเนี่ยมันมีงานวิจัยมารองรับครับว่ามันมีข้อดีอยู่ ข้อดีที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้พี่สรุปให้ฟัง สาม ข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับการจดด้วยลายมือเนี่ยจะช่วยเพิ่มความจำครับ อันนี้เป็นการศึกษาร่วมกันระหว่าง ยู ซี แอล เอ แล้วก็ Princeton นะครับเขาค้นพบว่านักศึกษาเนี่ยที่เขาจดด้วยลายมือเขาจะจดจำข้อมูลที่สำคัญได้ดีมากกว่านักศึกษาที่ใช้การพิมพ์จดบันทึกสาเหตุก็เพราะว่าครับคนที่เขาพิมพ์เนี่ยเขาจะพิมพ์ทุกอย่างเลยครับที่เขาได้ยินเนี่ยโดยที่ไม่ได้คัดกรองก่อนว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ แต่สำหรับนักศึกษาที่เขาจดบันทึกด้วยลายมือตัวเองเนี่ยนะครับเขาจะคัดกรองก่อนครับว่าอันไหนคือส่วนสำคัญ อันไหนคือสิ่งที่ต้องจดลงไป จึงทำให้เก็บข้อมูลที่สำคัญได้นั่นเองครับการจดด้วยลายมือเนี่ยนะครับมันจะไปกระตุ้นนะครับสิ่งที่เรียกว่า อาร์ เอ เอส นะครับชื่อเต็มๆของมันก็คือ Reticular Activating System นะครับที่อยู่ในก้านสมองไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวคัดกรองนะครับว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ อะไรคือสิ่งที่ไม่สำคัญอะไรที่สามารถตัดทิ้งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาจดด้วยลายมือเขาจะสามารถคัดกรองได้ครับว่าอันไหนอ่ะที่ควรจดลงไป อันไหนที่ไม่ต้องจดก็ได้ และจะทำให้สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นด้วย ข้อที่สองนะครับการจดด้วยลายมือเนี่ยจะช่วยเพิ่มความเข้าใจครับ อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับทางจิตวิทยาของอาจารย์เดเนียล ออฟเฟนไฮเมอร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับไม่ใช่คนผลิตระเบิดนะครับน้องครับซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาเป็นนักจิตวิทยานะครับแล้วก็เขาศึกษาในเรื่องของการจดด้วยลายมือนี่แหละ แล้วเขาพบว่าการจดด้วยลายมือหรือการเขียนของเราเนี่ยมันจะทำให้มีการทำงานร่วมกันของสมองในด้านของการสะกดคำแล้วก็ในเรื่องของความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจดด้วยลายมือนะครับมันจะทำให้เราเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับเหมือนกับเวลาเราจดอะไรลงไปเนี่ยเราก็ต้องมีการไตร่ตรอง มีการคิดก่อนว่าเอ๊ะฉันจะเขียนอะไรลงไปถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยชัวร์เลยครับการจดด้วยลายมือมีประโยชน์ในการช่วยเพิ่มความเข้าใจนั่นเองครับและสุดท้ายนะครับข้อที่สามการจดด้วยลายมือเนี่ยช่วยเพิ่มสมาธิให้กับเราครับอย่างที่น้องๆทราบกันเวลาเนี่ยที่เราจะต้องจดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเราจะต้องโฟกัสกับมัน เราไม่สามารถที่แบบว่าดูโน่นดูนี่หรือว่าทำโน่นทำนี่ไปแล้วจดไปด้วยได้ถูกต้องไหมครับ นี่แหละครับการจดด้วยลายมือเนี่ยมันคือการทำ noise cancelling ให้กับเรา ก็คือตัดทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราออกไป แล้วก็โฟกัสแค่สิ่งที่เรากำลังเขียนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งเราจดด้วยลายมือหรือเขียนด้วยลายมือเยอะๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้สมาธิของเราดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับน้องๆและนี่นะครับคือสามเหตุผลนะครับที่พี่อยากให้น้องๆได้เห็นนะครับว่าการจดด้วยลายมือเนี่ยมันมีประโยชน์นะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูโอสกูมันดู low-tech ไปหน่อย หลายๆคนเนี่ยอาจจะชื่นชอบในการพิมพ์มากกว่า แต่ว่าการจดด้วยลายมือหรือว่าการเขียนของเราเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถทำความเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือมีสมาธิมากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนใครหรือน้องๆคนไหนนะครับ ถนัดในการจดบันทึกแบบไหนก็พิมพ์มาบอกพี่หน่อยนะครับ และ อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเปิดวาร์ปเว็บที่น่าเข้ารอติดตามกันได้เลยครับ